ครับสวัสดีครับ มื้อนี้ฟาร์มเอร้อยเอ็ดควายงามนะครับพามาเปิดราคาควาย แม่สาวฟันน้ำนม กับแม่ทอง แม่ทองสูงร้อยสี่สิบสองนะครับ พามาเปิดสองตัวครับมื้อนี้ นี่ครับกินหญ้าดีครับ เรื่องกินหญ้าบ่ต้องเป็นห่วงครับกินหญ้าดีทุกตัวครับ นี่ครับ ไปไปชมกันครับ ครับผมมาชมตัวแรกกันครับ สวัสดีครับห้อยเก๋ นี่ครับเป็นลูกสาวเก่าเจริญนะครับ ลูกสาวเก่าเจริญ อายุแปดเดือนครับควายตัวนี้ อายุแปดเดือน สูงร้อยยี่สิบห้าครับควายตัวนี้สูงร้อยยี่สิบห้า นี่ครับ สวยครับตัวนี้ เป็นลูกสาวเก่าเจริญ เบิ้งไล่ขางเพิ่น อีกนะครับ พ่อพ่อครับนี่ครับ แข้งขาดีครับแข้งขาใหญ่ โตลำโตยาวครับท้ายสวย หน้าเขาเปิดสวยครับ เล็บนี่ดีนะครับเล็บเล็บดีบ่ขี้ครับเล็บกะล่าครับข้อใหญ่ ควายสาวตัวนี้ สีเหลืองอุ้ยหุยนะครับควายตัวนี้สีเหลืองอุ้ยหุย ลูกสาวเก่าเจริญสูงร้อยยี่สิบห้า ใบหลอดเอกสารครบครับ ควายตัวนี้เปิดราคาไว้ที่ สามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเปิดราคาไว้ที่ สามหมื่นเก้าพัน บาท นี่แหละครับเบื้องทางไทยเพิ่นนะครับ หมุนไทยให้เพิ่นเบื้องนะครับ นี่ถ่ายสวยๆพอแล้วครับ นี่ครับเบื้องไทยเลยครับถ่ายไงครับประกันตำหนิครับควายตัวนี้ ประกันตำหนิ เบื้องทางหนาเลยครับ หนาสวยครับ หน้าเขาเปิดสวยหัวม้วนนะครับ หัวกลม นี่แหละครับสายเพชรอุดร ลูกสาวก้าวเจริญครับแม่เพิ่นสูงร้อยสี่สิบสองนะครับควายตัวนี้ เรื่องสีบ่ต้องเป็นห่วงนะครับสีเหลืองอุ้ยหุยแล้วครับควายตัวนี้ ประกันตำหนิ แข้งขานี่งามนะครับแข้งขานี่ใหญ่เล็บเพิ่นก็สวยนะครับเบิ้งเล็บเลยครับ เล็บสวยบักพร้าวใหญ่ ข้อก็ใหญ่ครับ ลำตัวยาวครับควายตัวนี้ยาวหนา เต็มนะครับควายตัวนี้ รูปร่างเต็มท้ายเต็มหางยาวครับ เปิดราคาไว้ที่ สามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สามหมื่นเก้าพัน บาทส่งฟรีร้อยกิโลครับ สนจิตสนใจโทรมาได้เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ สี่ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ สี่ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง นะครับ อยู่บ้านดูตำบลหนองแวงอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ นี่แหละครับสนจิตสนใจโทรมาได้ครับจริงกังมาได้ หน้าสวยครับควายตัวนี้ ตาแต้มแก้มจ้ำ เป็นหัวหมอท้องนะครับควายตัวนี้หัวมนนะครับ เล็บขาดีแข้งขาใหญ่ครับ ไปครับไปชมตัวที่สองกันครับ เอาเข่าคอกเลยนะครับ นี่ครับสวยครับนี่ ประกันตำหนิครับ เบิ่งทางถ่ายกันครับนี่ ยางสวยครับประกันตำหนิ ใหญ่หนาดีครับควายสาวหน่อยตัวนี้แปดเดือน ครับผมมาชมตัวที่สองกันครับ ตัวที่สองตัวนี้เป็นควายสาวทองแรกนะครับควายสาวทองแรก ดันขาเพิ่นปีกนะครับ เป็นควายสาวทองแรก พ่อครับพ่อ ควายสาวทองแรก ทองเก้าเจริญสี่เดือนนะครับทองพอเก้าเจริญสี่เดือน ควายตัวนี้เป็นลูกสาวเบิ่มนะครับลูกสาวเบิ่มพันล้าน ความสูงเพิ่นอยู่ที่ร้อยสี่สิบสองนะครับร้อยสี่สิบสองควายตัวนี้ความสูงที่อยู่ที่ร้อยสี่สิบสอง โอ้ตัวใหญ่ตัวหนาดีครับข้อใหญ่ครับบาดข้อไหมข้อใหญ่ถุงเท้าขาว มีกำไลขาพร้อม ตรวจท้องแล้วนะครับควายตัวนี้ตรวจท้องแล้ว ท้องพอเก่าเจริญสี่เดือนใบหลอดเอกสารครบ หันหน้าเพิ่นมาเบิ่งนะครับเวียงหน้าเพิ่นมาเบิ่งนะครับ นี่ครับพอแล้วครับ หน้าเขาไหม หน้าเขาเปิดนะครับควายตัวนี้ หน้าเขาเปิด เป็นควายสาวท้องแรกอนาคตไกลนะครับควายตัวนี้ อนาคตนี้ มีแท้ละครับร้อยสี่สิบห้าครับ ตอนนี้ก็สี่ร้อยสี่สิบสองแล้วครับหน้าเขาเปิดสวยครับ หัวม้นนะครับ หัวบ่แบนหัวกลมดีครับปากใหญ่ครับ ปากหนาซาใหญ่ รูปร่างหนา เบื้องทางไทยเพิ่นนะครับ เบียงทางไทยเพิ่นว่าเบื้องนะครับ โอ้ตัวหนาตัวใหญ่ดีนะครับ ท้องพ่อเก้าเจริญสี่เดือน หางท้ายนี่ สมบูรณ์แบบครับควายตัวนี้ ท้ายสวยท้ายใหญ่ครับท้ายมะนาวตัด หางเงาครับ อันพ่อแล้วครับเบื้องทางข้างเพิ่นนะพ่อครับ สวยครับประกันตำหนินะครับควายตัวนี้ตรวจท้องแล้วประกันตำหนิ สนจิตสนใจ โทรมาต่อรองเลยครับเปิดราคาไว้ที่ หกหมื่นห้าพันบาทนะครับควายตัวนี้เปิดราคาไว้ที่หกหมื่นห้าพันบาท อันน้อยเก๋เอาไปพี่นะครับ ยับไปอีกนะครับ ยังไม่อีกครับ โอ้ยางงามครับ เปิดราคาไปที่หกหมื่นห้าพันบาทครับส่งฟรีหนึ่งร้อยกิโลสูงใหญ่นะครับ ใหญ่กว่าผู้จับผลนะครับควายตัวนี้ สนจิตสนใจก็โทรมาเบอร์โทรศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ สี่ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ สี่ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง นะครับอยู่ฟาร์มเอร้อยเอ็ด พิกัด บ้านดูตำบลหนองแวงอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับสนจิตสนใจก็โทรมาต่อรองกันได้ครับ สวยครับตัวนี้ หายากนะครับ โอ้ยสูงร้อยสี่สิบเอ็ดร้อยสี่สิบสองนี่ หายากครับ ตะกี้กระแสนกว่าบาทพุ่นครับ ครับมื้อนี้ก็เปิดสองตัวนะครับคลิปนี้ก็เปิดอยู่ที่สองตัวแม่สาวน้อยตัวหนึ่งกับแม่สาวทองแรกนะครับ ขอฝากช่องสุริยา channel ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้นำนะครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอกราบคำว่าสวัสดีครับสวัสดีครับห้อยเก๋ครับผม ครับพาเขาคอกเลยครับ ไปชมเบิ่งว่า คนสียางงามปานใดครับ เดินสวยครับ ประกันตำหนิทุกตัวครับอยู่ในคอก ตัวใหญ่ตัวหนาครับตัวงาม